อ้าว เอาอีก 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 พี่จะซื้อ อ้าว ไปเอาไม้พอแล้วนะ ไปเอาไม้พอแล้ว เอามาอีก เอามาอีก เอานั่นมา สีขาวมาลูก มาเอาอีก มาอีก เอาไป ไปเอามาอีก ไปเอามาอีก ไปเอามาให้เบิดเลย ไปเอามาให้เบิดเลย มา มา มานู่น อันนู้นด้วย อันนู้นด้วย ไปเอาอันนู้นมาด้วย อีกอันนึง อีกอันนึงอยู่นู่น มา เดี๋ยวพ่อทำให้ มานั่งลง มานั่งลง นั่งลง มานั่งลงก่อน นั่งลงตรงนี้ก่อน อ่ะ นั่งลงลูก นั่งลงก่อน นั่งลงดีๆ พ่อจะทำให้ใส่หัว มานั่งลง นั่งลงแล้วนะ นั่งลงก่อน นั่งลงก่อน นั่งลง โอเค อ้าว อ้าว เอาอีก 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 อย่าเพิ่งก้มหน้าลง เออ พอยัง เอามาเก็บ มาเก็บ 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 เก็บให้หมด เก็บ เอาอันนี้ด้วย เก็บด้วย อีกหนึ่ง โอเค ตบมือ ตบมือ ตบมือด้วย ตบมือ